Hi everyone วันนี้จะมารีวิวตัวนี้ ก็คือมันคือแผ่นติดร้อนในของจีน เราก็ไปสรรหามานะ ก็คือแบบวันนั้นเป็นร้อนในแล้วกว่ามันจะแบบหายคือมันนานมาก แล้วมันมีหลายหลายแผ่นมาก อันนี้ก็คือซื้อมาแบบแพ็คกล่องหนึ่งประมาณ100กว่าหยวนอะไรประมาณเนี้ยก็จะมีบอกมีวิธีการใช้อะไรเงี้ย แต่อ่านไม่ออกหรอก รู้ว่าฉีกอันนี้แล้วปุ๊บ แล้วมันก็ข้างในมันก็จะมีแผ่นเจล อยู่ในนี้ เนี่ย ในเนี้ยอีกทีหนึ่ง แล้วเราก็ต้องแกะแผ่นเจลนั้น แผ่นเจลจะคล้ายเหมือนเปปเปอร์มินต์น่ะ เนี่ยแผ่นเจลเห็นปะ ฉีกออก นี่แผ่นเจลจะเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็เอาออกมา แล้วเราก็เนี่ย ดูดิ เนาะ แล้วเราก็ติดไปสักพัก แผลมันก็จะโดนกับเจล เจลมันก็จะดูชาชา มันจะชาเลยนะ มันสามารถกินได้นะ ออกมากับเดียว <laughs> แสดงว่ามันอารมณ์แบบขมๆแปลกๆอ่ะอันนี้จริงๆนะ รสชาติไม่ได้ดีนะ ออกขมๆแปลกๆ เฟื่อนๆ อารมณ์เหมือนกินยาน่ะ อันนี้จริงๆ เหมือนกลิ่นยา เพราะว่าตอนทำอ่ะ มันก็จะรู้สึกชา พอแตะไปปุ๊บ ยามันจะออกฤทธิ์เลยอ่ะ แล้วมันก็จะชาๆอะไรประมาณเนี้ย แต่หายไหมหายนะ จะหายเห็นอ่ะ นี่ไง ถ้าไม่เหนียวฮะ กลิ่นชาๆ ถ้าใครเป็นแผลใหญ่นะ แล้วแปะลงไปนะ กดลงไปปุ๊บ แล้วมันก็จะแบบ ชาแบบชาเลยอ่ะ อันนี้คือแบบติดมือ คือตอนนั้นอ่ะเป็นร้อนใน พอร้อนในแล้วมันไม่หายสักทีมันหงุดหงิดนะ แล้วเราก็เลยหาวิธีใช้เอาอะไรดีนะมาทำก็เลยมีตัวนี้แหละ มันบอกวิธีก็คือแกะแผ่นฉีกแผ่นแล้วก็นั่นติดปากติดไปเลย ชาปากแล้วตอนเนี้ย เดี๋ยวขอไปล้างมือก่อน เนี่ย ถามว่าใช้ได้ผลไหมก็ใช้ได้ผลนะ ก็สามารถแทนได้โดยที่ไม่มีไอ้เจลเหมือนของบ้านเรา เจลนั้นอ่ะพอแตะไปแล้วมันก็จะรู้สึกว่า เย็นๆ พอ มันละลายไปกับน้ำลายแล้วมันก็จะหายไป แต่นี่คือแบบมันจะชาอยู่ตรงที่แผล เนี่ยที่มันเป็นแผลร้อนในเพราะว่ากินข้าวแล้วนี่กัดปากตัวเองแล้วมันก็เลยเป็นแผลแล้วมันก็เลยกลายเป็นร้อนใน <laughs> ก็เลยแบบหงุดหงิดมากเลยปกติแล้วแต่อันนี้แล้วอ่ะแผลมันจะไม่เกิดซ้ำๆที่เดิมอ่ะไม่รู้ทำไมอ่ะ อาจจะเป็นเพราะเราด้วยมั้งแต่บางทีบางคนเขาบอกว่าชาอย่างเดียวแต่ก็ไม่ได้หายอะไรเลยแต่ว่าทำไปติดต่อเนื่องอ่ะมันก็หายได้ เนี่ยแก้ร้อนใน <laughs> ของจีน คือยี่ห้อจีนเลยอ่ะ แต่ต้องแปะให้โดนด้วยนะอันนี้ต้องใส่แปะไม่โดน แล้วมันก็แบบ รสชาติแย่มากนะนี่จริง แย่มาก แต่ว่าแตะโดนแล้วแหละก็ได้แหละก็แตะเป็นแผ่นให้โดนตรงแผลก็ต้องส่องกระจกดีๆแล้วก็แตะให้มันโดนตรงแผลแล้วก็กดแล้วมันก็จะเคลือบแผลไว้แล้วมันก็จะชาๆแล้วมันก็จะเป็นแบบ ขมๆปากหน่อยๆแล้วมันก็จะบางทีลิ้นเราก็จะชาด้วยตรงแผลเรามันก็จะชาไปด้วยมันก็เหมือนสมานแผลให้เราอะไรประมาณนี้แล้วก็จะหายได้ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ ฝากติดตาม ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะ ไปแล้วนะคน บ๊ายบาย